ขอบคุณสำหรับกระเป๋าค่ะ
ยังไม่มาส่งเลยอีสัตว์
ให้มาส่งเลยเนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ด้วยคนจะได้รู้หนูอยากโชว์คนน่ะ
มันไม่มีคนรับโทรศัพท์ท่านหญิงครับเชิญ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เชิญอันนี้ afternoon tea นะครับ
โอเค
เดี๋ยว evening อีกสองทีนะครับ
<laughs> เขาทำน่ารักหมดเลยอะ
จริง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 เฮ้ยอุ้ยชาหอมมากเลยอ่ะ
จริง
นี่เขาให้นาฬิกาทรายมาด้วยนะอันนี้คือสมมุติว่าฟิปปุ๊บเอาแดกเสร็จให้เร็วๆไอ้เหี้ยเดี๋ยวหมดก่อนเร็ว
เพื่ออะไร <laughs> เขาไม่ได้เล่นเกม
เร็วสัตว์เร็วเร็วเหี้ยจะหมดเวลาแล้วไอ้เหี้ยเร็วเร็วรีบอีกอีกหมดเลยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ แต่มันร้อน
ไม่ใช่เหรอเขาเขาเอาเขาทำอะไรอ่ะ
ตั้งเวลาไว้เผื่อแบบมันที่มันไอ้นี่ไง
ชาเหรอ
อ๋อชาอ๋ออ๋ออ๋อกูนึกว่าไอ้เหี้ยตั้งแล้วต้องรีบแดก
เออ
อ๋อหมายถึงว่าเขานั่งเสร็จปุ๊บแล้วก็เสิร์ฟได้อะไรอย่างนี้
ให้หมด ก่อน อ๋อโถ่ไอ้วันหลังเขาต้องบอกด้วยสิใครไม่รู้ไอ้เหี้ยฟิปนาฬิกาก็รีบแดกไอ้สัตว์ลวกปากหมดแล้วไอ้เหี้ย
แต่เวลาพวกมึงกินอะไรแบบนี้แล้วมันดูดีกับแขกรับเชิญที่เรามาด้วยกัน
เหรอ
ยังไงยัง
วันนี้
เอาจริงบรรยากาศอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างดูดีหมดยกเว้นกูกับมึง
ไงเล่าสิ
เพราะแขกรับเชิญของเราที่มาวันนี้เป็นคุณหนูค่ะ
อะไรวัดความเป็นลูกคุณหนูเพื่อนกูนี่ก็ลูกคุณเหมือนกัน
คุณละ
ลูกคุณ ไม่ใช่แต่งลูกไม่แต่ง
ไม่ใช่
เหมือนกันอะไรวัดว่าเราจะต้องมีเงินแค่ไหนหรือครอบครัวต้องดีแค่ไหนถึงจะเรียกลูกคุณหนูอ่ะสมมติบ้านกู
เออถึงต้องเรียกว่าคุณหนู
มึงก็ลูกคุณหนู
no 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 แม่กูก็เป็นคนฐานะปานกลาง
เออ
แต่ถ้าสมมติว่าในตอนมัธยมอ่ะกูก็ถือว่าเป็นคนที่มีเสื้อผ้าใหม่ก่อนเพื่อนมีโทรศัพท์ใหม่ก่อนเพื่อน
เออ เอ
เออ
อ
แต่กูไม่ได้รวยระดับลูกคุณหนูนะแต่เพื่อนก็จะเรียกกันว่าไอ้เฮียโอ๊ตแม่งลูกคุณหนูอันนี้คือแล้วแต่คนกูว่ามันเป็นสิ่งที่คนมันสร้างขึ้นมามันเหมือนกับเวลาคนเรียกไอ้เฮียนั่นว่านี่คนนี้มันไฮโซจังเลยคนนี้มันไฮโซจังเลยมึงมึงรู้ได้ไงไฮโซคืออะไรทุกวันนี้กูยังไม่รู้เลย
ก็ จากของใช้จากการแต่งกายจากการแต่งตัว
อ่ะอ่ะสมมติว่ากูกูสั่งกระเป๋ามาให้มึงใบหนึ่งเนี่ยนี่มึงก็คือไฮโซนี้แล้วนะมือใช้
รถที่ขับ
เพราะกูมีแบรนด์เนม
กระเป๋าแบรนด์เนมไฮโซเรายังไม่รู้เลยอันไหนคนไหนจริงไม่จริงเมื่อก่อนคำว่าไฮโซมันคือคนที่มาจากตระกูลใหญ่
ต้องต้องเป็นนามสกุลแบบแบบต่อกันมาใช่ไหม
ตระกูลใหญ่ นะนะจ๊ะอย่างเงี้ย
ใช่
ปาโมด
ไม่ใช่
นะและตามด้วยจังหวัดอีกควาย
นะ
นะ
เช่นนะ
นะพัทลุง
นะ อ่าณอยุธยาณอะไรต่างๆ
นะ อะไร เออ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮโซของ
เออเออทำไมเราไม่ลองนะจ๊ะดูวะ
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นว่าแค่มีเงินหน่อย
ก็ได้แหละ
ใส่ของแบรนด์เนมหน่อยออกงานสังคมหน่อยก็ถือว่าไฮโซแล้วกูว่ามันเราใช้คำว่าไฮโซพร่ำเพรื่อเกินไป
จริง
คล้ายๆกับคำคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์นี่ก็คือใช้ความพร่ำเพรื่อทุกอย่างเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปหมด
อะไรเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้บ้างในประเทศไทย
อีนี้ ใช่
โยนเป็นได้ไหม
กูว่าไทย massage คือซอฟต์พาวเวอร์สำหรับกูทั่วโลกมีหมดนะนี่ขนาดฝรั่งยังไม่รู้นะว่าเมืองไทยมีนวดแผนซ้อนแผนด้วย
ต่างประเทศ เรา <laughs> ไม่ได้ถึงแผนโบราณ
ถ้าฝรั่งรู้เนี่ยกูว่ายิ่งกว่าซอฟต์พาวเวอร์อีก
แขกรับเชิญวันนี้ของเราเป็นเหมือน
อย่าบอกว่าที่คุยกัน่มาจะไม่ใช่แม่นะ
ไม่ใช
ยิ่งกว่าแม่ชีเขาเป็นสายให้อภัย
บ้านเขาอยู่เขตอภัยทานห้ามตกปลาห้ามยิงนกไม่แล้วเขาชีวิตเขาเจอคนเหี้ยมาตลอดและเขาก็ยังมารายการคนเหี้ยอีกนะไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไอ้สัตว์มันโอ้โหเหี้ยสงสารเขาว่ะ
ก็ให้เขาไปเจอให้มันจบๆไป
โอเคโอเคโอเคมันรู้
อ่ะไปเชิญค่ะน้องชม
มา
แนะนำตัวเลยครับ
ชื่อชมนะคะว่าฉายาชื่อว่าชมชิมค่ะ
ชม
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 ชิม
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 ทำไมถึงชมชิม
อุ้ย
ตอนแรกบางคนอาจจะชอบคิดว่าแบบเออชิมอ่ะเป็นคนที่ชอบแบบกินอาหารหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะเพื่อนอ่ะชอบบอกบอกว่าหนูเหมือนลิง
อืมอืม
ฮะ
ฮะ
ชิมแปนซ
ชิมแปนซี ชิมแปีนซีก็คือแบบว่าหนูก็เลยใช้ฉายาตัวเองว่าชมชิม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันคือการบูลลี่กันใช่ไหม
โอ
เออมัน้เป็นการบูลลี่มาตั้งแต่มปลายอ่ะพี่หนูก็เลยเอาการบูลลี่มาเออเป็นชื่อเรา
เอาอีเหี้ย
เหมือนยังไงวะเหมือนลิงคือ
เลยดีกว่า
ไม่เห็นเหมือนเลย
อะไรอ่ะหรือหรือเราท่าทางเรา
ท่าทางหน้าด้วยนะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนหนูสวยนะ
หนูอายุเท่าไหร่ละคะ
อายุยี่สิบเจ็ดค่ะ
มีแฟนมากี่คน
มีแฟนมาประมาณ ห้าหก คนแล้วกันอะ
แล้วตอนนี้หนูทำอาชีพอะไรอยู่อ่ะเออ
เออ
หนูเป็นพนักงานออฟฟิศค่ะ
ยังไม่รู้
แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ เป็น influ ตัวน้อย
เขาบอกว่าหนูเป็นลูกคุณ
หนูไม่ได้บอกค่ะ
หนูเป็นลูกคุณ หนูเป็นลูกคุณจริงๆเหรอ
คือหนูไม่ได้เป็นลูกคุณหนูหรอก คำว่าลูกคุณหนูอย่างที่พี่บอกเลยว่ามันมีการแปลได้หลายแบบนึกออกปะคือของหนูอาจจะเป็น
อ่า
feel ว่าแบบหนูเป็นหลานคนเดียวประจำตระกูล เป็นหลานคนเดียวอะที่บ้านก็จะรักทะนุถนอม
เอางี้ทุกวันนี้หนูหนูหนูเป็นพนักงานออฟฟิศทุกวันนี้หนูใช้รถยุโรปไหม
ออฟฟิศ ใช่
โอเค
อ๋อ
โอเค โอเค
ไม่แต่ว่าหนูก็เก็บตังค์ของหนูเองไงนึกออก
อ๋อ
อืม
มาเออ
โอเคโอ
เข้าใจละ
เราก็เก็บตังค์ของเรา
เค
คือเหมือนแบบคือเหมือนเราเป็นลูกหลานคนเดียวคนก็เลย
เอง
take care ดูแล
อาจจะ take care แต่ว่าหนูก็
เราอืม
support ตัวหนูเองแล้วหนูก็ support
อืมอืมอืม
อ่
ที่บ้านนะขยัน
อืม
าโอเค
ทำงานนะเรา
ครอบครัวหนูทำธุรกิจอะไรหรือเปล่าคะหรือว่า
ค่ะก็คือคุณพ่อจะเป็นรับเหมาก่อสร้างค่ะแล้วก็พ่อก็แบบว่าเป็นเหมือนนักการเมืองท้องถิ่นแบบ
อืม
อ๋อ
เล็กๆอยู่สมุทรปราการค่ะ
จังหวัดอะไรคะจังหวัดอะไรบอกได้ไหม สมุทรปราการก็ใกล้ๆแต่หนูเป็น influ ด้วย
ใช่ค่ะก็แบบเพิ่งเริ่มทำแบบว่ารับงานรีวิวอะไรอย่างงี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูทำอะไรคะ แล้วหนูเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทำสายไหนคะอาหาร
อืม
หนูก็จะมีพวก beauty lifestyle อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
beauty หรือว่า ทำไมแล้วมันอยู่ดีมาเริ่มเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนไม่รู้จักหนูจากไหนอะ
คือหนูอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างชอบแบบรีวิวสถานที่เที่ยวหรืออะไรเงี้ยแบบเป็นคนชอบพูดแบบว่าสมัยติดตั้งแต่
นั่นสิ
Socialcam อ่ะพี่นึกออกปะว่าแบบเออที่
อืม
สวัสด
นี่เป็นเนี่ยแบบดีอ่ะ
ี สวัสดี
อ๋
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ
แบบที่นี่ดีมากอะไรเงี้ยเออเหมือนเราจากการชอบพูดอะไรเงี้ยจนเพื่อนแนะนำว่าแบบเอ้ยลองแบบ
ชาวโซเชียลคำเอ่อ
ทำดูไหมอืมอืม
รีวิวในของตัวเองดูไหมอะไรเงี้ยเผื่อมีคนจ้างก็เป็นข้อดีของเราถ้าไม่มีก็ถือว่าเป็นความชอบของเราอะไรเงี้ยแต่ตอนแรกๆอะดูจะเหมือนเป็นคนนิ่งๆป้ามีคนบอกว่าหนูดูแบบนิ่งๆอ้าวเหรอ
อืม เออ อืมตรงไหนใครบอกใครบอกใครบอกเรา
เลยเหรอ หนูไม่นิ่งเหรอ
ไม่นะ
ไม่แต่แต่พี่ดูหนูว่าหนูเป็นคนสดใสแต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าพูดเก่งแต่เมื่อกี้พอหนูพูดออกมาคือเออหนูพูดเก่งใช่
อ้าวเหรอ นิ่งมาก หัวพูดเก่งเลย
เออ ทีนี้คุยเรื่องความรักหน่อยมีแฟนคนแรกตอนอายุอะไรคะ
ความ ตอนนั้นประมาณแบบ puppy love เลยประมาณมห้ามหกแฟนหนูเนี่ยก็จะเป็นนักร้องเพราะเราอ่ะเป็นนักร้องนักร้องโรงเรียนนักร้องโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแบบร้องเพลง
อุ๊ย เอาหนูเป็นนักร้องด้วย โอ้โหหนูเป็นคนสายทำกิจกรรมเด็กกิจกรรม
ใช่เป็นเด็กกิจกรรมจะร้องเพลงแล้วก็ร้องไปร้องมา
มันคอรัสมันคอรัสมันแบบ
คอรัสมันมัน featuring กัน
สอดประสานกันพอมันพอมัน feat เพลงพอ feat เพลงเสร็จมันก็ไป
อืมมัน มัน feat ไป feat มา
feat อย่างอื่นด้วย
ไม่ตอนนั้นยังไม่มี feat อย่างอื่น
กูชอบการ
อ๋อ
ด้วย
เล่า
โอเคโอเคโอเค
เป็นเด็กเด็กเด็กเด
เด็กอยู่เด็กอ็
เด็กเด็ก
กเด็ก
ยู่
โอ้ยพี่หนูพี่ก็
เด็ก
feat ตั้งแต่เด็กใช่ใช่
เอาแล้ว แล้วหนูก็แบบว่ามีการปิ๊งรักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะป
อ่า
อืม
กติทุกอย่างก็หวานฉ่ำเหมือนกับเด็กวัยรุ่นเนาะเดินจับมือในโรงเรียนนิดๆ
อืม อ่
อ่าอ่า
หน่อยๆอะ
า
อ่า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 
ไรอย่างเงี้ย มันก็จะดีแล้วแต่ว่ามันมาปิดตรงที่ว่าตอนหนูใกล้จะจบแล้วอยู่ๆก็มีข่าวลือมาพี่ว่าแบบว่าเนี่ยชมอะแบบได้กับแฟนแล้วหลังตู้แอมหลังตู้แอม
อุ๊ย
คือ
อุ๊ยมันเหมือนศัพท์ทางเทคนิคของดนตรีเลยไอ้เหี้ยแม่งแตกหน้าตู้ไอ้สัส แม่งแตกหน้าตู้
และอันนั้นอันนั้นเสียงแตกไปนั่นเองนะ
แต่หนูไม่
เสียงแตกอ๋อโทษที
แต่หนูไม่ผิดเพราะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเพื่อนพี่จริง
หรอ เอ้าจริงเหรอเนี่ย
ใช่ใช่แต่ว่าพี่แตกหลังตู้อะไร
เอา
ไม่คือแบบมันในโรงเรียนอ่ะมันจะเป็นฮอตมากเลยนะถ้าเกิดใครเป็นแฟนกัน
มันจะเป็นฮอตมาก
จริง
อุ๊ยเขาไปเอากันในห้องดนตร
อันนี้อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
ไม่แต่การพูด
ี
ไม่จริง
อย่างนี้ก็เสียหายนะถูกไหม
ใช่แล้วหนูแบบมารู้ตอนหนูแบบว่าเออใกล้จะจบแล้วอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยมันไม่จริงนะเขา
อืม อืม
อืม
บอกว่าหนูไปได้หลังตู้แอมมาเชลก็โอเคมันเป็นความรักเด็กๆเนาะก็เลิกลากันไปแต่ว่าหนูก็พยายามจะถาม
อย่าบอกว่าเลิกเพราะเรื่องนี้
ก็เรื่องนี้ด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแรง
ทำไมอ่ะ
มันแย่มันแย่สำหรับเด็ก
มากอ๋อพอหนูมาจับได้ว่าคนที่พูดปล่อยข่าวเรื่องนี้ก็คือตัวแฟนเราเองเหมือนเป็นการพูดเพื่อสนุกปากทั้งๆที่ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหมือนแบบเอิดเอิดอะเอิด
เอ้า อ๋อ เอิดเอิดเอิด
เฮ้ยแต่ก็แบบสำหรับเราก็เฟลนะเพราะเหมือนเราแบบ
ใช่แต่ตอนนั้นมันก็เด็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คิดว่าเออเดี๋ยวเราเจอคนที่ดีแน่ๆ
เออ อ่า
ก็คือน่ะหนูก็เลยโอเคเข้ามหาลัยแล้วคือต้องบอกก่อนว่าคนที่สองคนเนี้ยอยากให้พี่จดจำไว้ดีๆนิดนึงก่อนนะ
เออเออ
อุ้ย
ก็คือคนที่สองเนี่ยเขาว่ามาชอบหนูตั้งแต่หนูมสี่แล้วแต่ตอนนั้นอะ
เออ
อ๋ออยู่โรงเรียนเดียวกัน
อยู่โรงเรียนเดียวกันแต่คนนี้เป็นรุ่นพี่รุ่นพี่สองปี
อืม
ซึ่งพี่คนนี้เขาจะเป็น feel ว่าแบบว่าโฟคิงหน่อยๆอะแบบเอ้ยหน้าแกงไง
แย่ดอ
อ่
เด้
ไอ้
อะไร
า
เหี้ยกระดกเว้ย
เออมาเด้กันหนกเอ้ยชนเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่กระหนกกระหนกไม่ใช่กระดก
อ๋อไอ้เหี้ยนึกว่ากระดกเว้ยไอ้สัส
ก็คือเป็น feel แบบแก๊งรุ่นพี่อะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นน่ะเราไม่ชอบเพราะว่าอุ้ยแรงไปเป้า
เออ นักเลงมาดู
อ่
เออแบบ
นักเลงไป
า
เออแต่
เออ
แบดแบดผู้ชายแบด
แบแบดไปอ่ะ
เออ
อืม
เออ
แบบเหมือนหนูเดินผ่านเนี้ยแก๊งเพื่อนเขาก็จะบอกว่าชอบน้องก็บอกน้องก็ไปเด้
อ่า
อะไรเงี้ย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงมึงเรียนโรงเรียนอะไรเนี่ย
หนูว่ามีความกลัวไงตอนนั้น
เออ เออ
เออ
รู้สึกว่าเอ้ยเก่งอ่ะเขาก็พยายามจีบหนูตั้งแต่มสี่มห้าแล้ว
แต่หนูไม่สนใจ
ไม่สนใจกลัวกลัวกลัว
เราเราชอบนักร้องอยู่
แต่เราก็ชอบนักร้องอยู่ด้วยเราก็แบบจนเหมือนประมาณใกล้มหกแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเขายังตามเราอยู่วะอะไร
เออ
เออ
อย่างเงี้ย
มันรู้สึกเราสวยนิดนึงว่ามันมีคนเออให้ความสนใจเรา
เออเราสวยแบบ เอ้ย แบบยังสนใจอยู่นะเนี่ยอะไรเงี้ย
เออเวลาส่องกระจกก็แบบทัดหูแล้วก็คุณจริงกูก็ไม่ธรรมดานะ ว่ากูมีคนตามนะ
แบบจริงปะวะเนี่ย
อืม
เขาไปเรียนมหาลัยมหาลัยนึงซึ่งหนูอะก็จะไปเรียนมหาลัยนั้นพอดีอีกแล้ว
ครับ
น้องนะ
หมายความว่าเขาเข้าไปเป็นรุ่นพี่ก่อน
อืม
เออ
แต่หนูตามไปทีหลัง
ใช่ ใช่
แล้วดันบังเอิญไปเจอกันที่นู่นอีก
ไม่คือเขาอะแบบมามาเริ่มเตาะหนูตั้งแต่ก่อนหนูกำลังจะเลือกมหาลัยแล้วหนูก็เลยตัดสินใจไปเรียนที่นั่นอะไรเงี้ย
แต่ไม่ได้ตัดสินใจเพราะเขา
ไม่ใช่ตัดสินใจเพราะเขาเพราะเราอยากจะเรียนที่นี่อยู่แล้วด้วย
อ่าหนูตัดสินใจเองมันก็เป็นเรื่องบังเอิญแหละที่ไปเจอกันอยู่ตรงนู้น
บังเอิญ ตอนนั้นคิดว่าเอ้ยวาสนาหรือ
เออ
เออแล้วไงแล้วเขาก็มาจีบ
เปล่า ความชอบเป็นใครกันคบกันเลยคราวนี้ก็คบกันแล้วตอนนั้นหวานฉ่ำแบบโอเคน่ารักโรแมนติกดีจนหนูออกมาจากหน้าคณะมีผู้หญิงมายืนรอน้องชมหรือเปล่าอ่ะตอนนั้นก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่ามีอะไรเอ่ยเพราะตอนนั้นใกล้จะประกวดดนตรีก็คิดว่าหรือว่าทีมงานแต่ทำไมหน้าเหวี่ยงจังอะไรอย่างเงี้ย
เออ
น้องชมหรือเปล่าอ่ะตามมานี่สิถ้าอยากรู้อะไรไปถึงเขาก็เปิดประตูแบบอันนี้คือหอเรานะ
อุ้ย เออ
ที่เราอยู่กับแฟนเธอนี่เสื้อผ้าหนังสือก็คือเขาอยู่ด้วยกันเขาว่าเป็นแฟนเก่าของแฟนหนูเขาคบกันมาแบบอย่างต่อเนื่อง
อธิบาย เป็นแฟนออกหมายถึงว่าเขาแค่ทะเลาะกันหรืออะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่เหมือนแบบอาจจะ feel ห่างๆหรืออะไรคือหนูไม่รู้ใช่หนูไม่รู้ว่าอ้าวเขายังไม่เลิกกับแฟน
อ๋อแล้วก็มาจีบเรา แล้วในระหว่าง
ไม่แบบว่าเข้ามาอ
อะไรอย่างเงี้ย
นั้นนะเขาเขา
ธิบายอย่างเงี้ยเราไม่เราไม่ถามพามาทัศนศึกษาทำไม
ไม่เอ๊ะแล้วระหว่างนั้นเขาคบกับหนูนานไหม
ประมาณครึ่งปีซึ่งครึ่งปีเขา
แล้วเดี๋ยวนะ
เขาปิดบังมาได้ครึ่งปีนี้เขาก็
ก็ไป ใช่
ก็เรียนอยู่ในที่เดียวกันหมด
เก่งนะ
เรียนอยู่ที่เดียวกันหมดเลยมหาลัยแห่งหนึ่ง
เลย อ๋อ
มหาลัยมันแคบนะ
หรือว่าไม่ค่อยได้เราเจอแฟนทุกวันไหม
เจอแฟนก็เรียนด้วยกันด้วยนะบางวิชาอะไรเงี้ยเจอ
นั่นน่ะกินข้าวล่ะ
ซึ่งกินข้าวบ้างก็คือเหมือนบางครั้งเราก็กินกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าเราก็เปิดตัวปกติคือเราไม่ได้แบบหลบๆซ่อนๆว่าเราคบ
เออเออเออ
อ่าอ่าอ่า
กับคนนี้นะคือเราก็แบบเราก็เป็น
ใจได้ว่ะ
feel แฟนปกติเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วพอ
เออ
แต่ว่าอยู่ๆมีผู้หญิงมา
หนูเห็นพอไปเห็นเสื้อผ้าเห็น
หนูก็ยังใจเย็นอยู่หนูก็ยังแบบ
จนไม่เห็นกับตาจนพอใจมาเจ็บ
ตาสนพาใจมาเซฟเหรอ
ขอโทษนะพวกมึงเล่น TikTok เยอะนะ ไอ้เหี้ย
อันนี้เสื้อผ้า
อันนี้หนังสือ
อันนี้หนังสือจนไม่เห็นกับตาจนพอใจมาเจ็บ
ตา จนพาใจมาเจ็บจนบ่มีมังเย็บหัวใจที่ให้เจ้า
เออ เอา เราฟังเยอะอยู่นะเราก็ฟังเยอะนะ
ขอโทษ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็บอกว่างั้นมานี่เลยจะพาไปดูอะไรนี่เขาก็พาแบบเปิดประตูไปอีกห้องนึงแล้วเขาก็เรียกนามสมมติชื่อพี่เออะไรเงี้ย
เออ อืม
พี่เอพี่เอมีคนมาหาอะไรเงี้ยแล้วหนูก็แบบ
ก็คือนอนอยู่ในห้อง
ใช่แล้วหนูก็เปิดหน้าไปเงี้ย
เหมือนละครมาก
ก็คือห้องเงียบเงียบแบบเมื่อกี้นี้เลยเขาก็ตกใจแล้วเขาก็เหมือนเคลียร์กันอะไรเงี้ยเอ้ยเอาเอาน้องเขามาทำไมเนี่ยมีอะไรกันอะไรเงี้ย
แล้วจบยังไงตอนนั้นจบยังไง
ก็คือทะเลาะกันแล้วหนูก็บอกว่าเออหนูให้โอกาสนะแต่คุณต้องเลือกว่าคุณจะเลือกคนเก่าหรือว่าคุณจะเลือกเรา
แล้วไอไอตอนให้โอกาสอะคือมาคุยกันเองสองคนใช่ไหมหรือว่าคุยตรงนั้นเลย
ก็มีตรงนั้นด้วยสามคนเลย
แล้วเขาเลือกใคร อุ๊ยเลือกเขา
เลือกหนู
อ๋อโอเค
หรอ
ไม่เขาเลือกหนูเขาเลือกหนูอยู่ตอนนั้น
เขาก็คือออกเขาออกจากห้องนั้นมาเลยพร้อมเรา
ใช่ใช่เหมือนเขาก็คุยกันอยู่ในห้องนี่แหละมีเพื่อนๆอยู่อะไรอย่างงี้กันหมดเลยแต่เขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเขาแบบขออภัยนะมันเป็นเรื่องของอดีตแบบว่าย้อนอดีตไปไม่ได้แล้วอะไรประมาณ
อืมอืมอืม
แล้วหลังจากนั้นคบกันต่อนานไหม
คบกันต่ออีกประมาณเป็นปีเลยปีกว่าๆเลย
แล้วก็มาหักศอกอีกรอบนึง
หักศอกอีกรอบนึงกับ
กับคนนี้เหรอ
คนเดิม
คนนี้คนเดิมอีกก็คือเขาเป็นรุ่นพี่หนูใช่ไหมหนูจะมีหน้าที่คอยสอนแฟนหนูไม่ได้เรียนเก่งหรอกนะหนูขยันหนูก็จะมีหน้าที่แบบว่าคอยสอนว่าเออวิชานี้เป็นยังไงบ้างเพราะว่ามหาลัยมันเป็น
อืม
อ๋อช่วยทำรายงานช่วยทำนั่นทำนี่
ใช่เป็น วิชาภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามจะแบบช่วยๆเขาอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
จนหนูบอกว่าเฮ้ยวิชาเนี้ยเราเรียนจบแล้วอุ้ยแต่เราจำได้ว่ามีเพื่อนเราอะเรียนวิชานี้อยู่นะ
อืม
อืม
งั้นเดี๋ยวโทรมาไปติดต่อเอาเลคเชอร์วิชานี้ดีกว่าแนะนำเพื่อนเนี่ยเราก็หวังดีแบบว่ากลัว
แนะนำเพื่อนให้อ่า
อยากให้เขาผ่าน
พี่เขาแบบอยากให้เขา
อย่าบอก
วิชาเนี้ย
ผ่าน
อย่าบอกนะ
และหนูก็เลยบอกว่าก็ให้พี่คนเนี้ยแฟนหนูเนี่ยไปเอาชีตกับเพื่อนหนูสิ
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
แฮชแท็กไปเอาชีตเอากันช่ำเอาเป็นเทอมก็คือหนูไม่รู้เลย
แต่แต่เดี๋ยวนะไอคนที่เราแนะนำเป็นเพื่อนสนิทไหม
เป็นเพื่อนในคณะดีกว่าไม่ได้สนิทมากแต่ก็รู้จัก
รู้จักกัน
ไอ้เหี้ยแล้วมันไปจุ่มกันยังไงอ่ะ
กันว่าเราเป็นแฟนกัน หนูก็ไม่รู้ว่ามันไปจุ่มกันยังไงแต่ว่าหนูมารู้อีกทีนึงคือเพื่อนเราบอกว่าเอ้ยทำไมยังเห็นแฟนเรามาตึกนี้อยู่หนูว่าอ๋อไปเอาชีตนะอะไรเงี้ยเพื่อนบอกก็เห็นมาเกือบเทอมแล้วนะยังเอาชีตกันไม่เสร็จอีกเหรอหนูก็เลยแบบว่าก็ไปเลยหนูก็พอละใช่ใช่เหมือนกับว่า
หนูจับได้ จับได้โดย
จับได้โดยเพื่อนมาบอกด้วยแล้วเราก็มาถามเขาด้วยอะไรเงี้ยแล้วและที่สำคัญคนนั้นน่ะคนที่เป็นเพื่อนน่ะเขามาง้อให้ง้อแฟนเราอ่ะให้ให้เราด้วยนะแบบแกคิดมากมันไม่ได้มีอะไร
คนพูดมาก็จริงว่าเขาไปมีอะไรกันแต่เรามันเราเห็นไหมอะหลักฐานแบบ
เราไม่เห็นแต่ว่าเขาก็มอบกับพี่ถึงเขาก็มอบกับเราด้วยผู้ชายก็
อ๋อหมายถึงว่าอ๋อ อ๋
ก็
มอบผู้ชายก็
อ
ยอมรับก็
มอบด้วย
เออยอมรับ
ยอมรับ
ก็มอบ
ยอมรับ
เราก็เลยตั้งใจไว้ว่าถ้าคนต่อไปอ่ะเราขอไม่เจ้าชู้แล้วกันมันจะไปยากอะไรวะแค่ไม่เจ้าชู้
อืม
อืม
เองอะไรเงี้ยก็เลย
ก็เลยเลิกเลิกคนนี้
เลิกเลิกเลิกคนนี้จนมาคนคนนี้ก็คนนี้ไม่มีอะไรมากคนนี้ดีคนนี้ดีแต่ว่าไม่เจ้าชู้ไม่อะไรเลยแต่ว่าเขาเป็นคนแบบเฉยๆช้าๆอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าไม่รู้ว่าวันนี้จะกินอะไรทำอะไรแบบไม่มี
อืม อ่า ไม่ทันใจเรามันไม่ทันใจเรา
ไม่ทันใจเราเราเป็นคนแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บด้วยอะไรเงี้ยก็เลิกไป
อืมอืมอืม อ่า
อ่ะพอพูดถึงสเปคหน่อย
หนูไม่ชอบคนแบบว่าตี๋มาก ขอ
อืม
อืม
แบบเป็นผิวแบบสีนิดๆอะไรอย่างเงี้ยได้ แล้วก็คิ้วเข้มตัวสูง
อ่า
มีรักยิ้ม กล้ามนิดนึงก็พอ
มีกล้ามเหรอ
ขอเป็นกล้ามแบบปูม้าพอ ไม่เอาแบบปูอลาสก้าอย่างเงี้ยไม่เอามันแน่นไป
อ๋อปูม้า
มันแบบปูม้าเล็กๆน้อยๆแต่จริงๆไม่ไม่ต้องมีกล้ามก็ได้นะ
พอพอพอมีส่วนมีทรงอ่ะมี
แบบอวบๆก็ยังได้เลยขอให้แบบมีมุมที่ทั้งเท่ มีมุมน่ารัก สูงแบบร้อยเจ็ดสิบห้าขึ้นละกัน ไม่ได้สูงมากเพราะหนูสูงแค่ร้อยห้าสิบห้าเอง
อ่าหนูหนูสูงเท่าไหร่
ยังไงทุกคนก็สูงกว่าหนูอยู่แล้ว
อ๋อแต่แต่หนูชอบผู้ชาย
อ๋อหนูชอบหนู
ใช่ใช่
สูง
ชอบผู้ชายตัว
ชอบผู้ชาย
อ่
สูงจะได้
สูงอะไรอย่างเงี้ย
า
เรารู้สึกว่าโดน
ใช่แบบว่าโดนแบบเออโดน
อ่
ปกป้องอ่
ปกป้องอะ
ถ้า feel
า
า
ไรอย่างเงี้ย
ดาราก็ทำไทย
ก็
ต้องเข้าใจเขาเลยแหละแบบแบบเพราะเราเหมือนแบบชีวิตเราเหมือนจอยใช่ป่ะ
ต้องเข้าใจ ใช่เราชีวิตเรา joy มากนะเราเป็นคนที่แบบมีเพื่อนเยอะแต่ว่าเราก็แบ่งเวลาได้ดีนะ
อ่า
อ่าอ่า
กับครอบครัวกับเพื่อนกับแฟนอะไรเงี้ยได้ดี
แต่เราเป็นคนไม่พูดจาเพราะไม่ใช่กุลสตรีถูกไหม
ไม่ไม่ใช่กุลสตรี
ลุยเป็นผู้หญิงลุย
อ่าลุย
เป็นคน
ลุย
ลุยเออ
ลุยๆแต่ว่าแบบถ้าจะปรับโหมดว่าสถานการณ์นี้ต้องเรียบร้อยหน่อย ก็ทำได้ทำให้เธอได้ถ้าเธอต้องการอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่าแต่ไม่ได้ทำได้สี่ชั่วโมงไม่ไหวนะ
โอ้แต่ขอไม่เจ้าชู้แล้ว
สเปคเขาไม่ยากเลยนะ
ไม่ยาก
คือหลักๆเขาคงจะตอนนี้ขออย่างเดียวเลยคืออย่าเจ้าชู้มาเพราะเขาโดนมาเยอะแล
ใช่ จริง
้ว
ข้อดี
ก็ดี
ข้อดีสวย
น่ารักหนูเป็นคนน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
เออ friendly
หนูเป็นคนแบบพลังงานสูงอะ energy มันดีแบบแบบดูเป็น
energy energy
อยู่แล้วก็จะแบบไม่เซ็งหนูมี
คน
เราจะ
ความคล้ายแบบพี่ปุกกี้อ่ะ
เออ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 จอยจอ
เออมีความคล้ายแบบพี่ปุกกี้
จอยจอ
ย
จอยๆ
ย
เออ
เออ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 
เออ
เป็นคน positive
โอ้ยข้อดีเยอะนะเนี่ย
เขาเป็นคน positive
ใช่ positive อยู่แต่แบบบางครั้งก็คิดคิดมากอะไรอย่างงี้ก็มีแต่ว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบให้แบบว่ากำลังใจคนอื่นเป็นสาย support เพื่อนถ้าเพื่อนมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยบางครั้งชอบแบบอยู่ในโหมดว่าแบบเพื่อนชอบมาปรึกษาความรักเหมือนเราเป็นพี่อ้อยพี่ฉอดทั้งๆที่แบบความรักกูแย่มากนะทำไมต้องโทรมาหากูจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนเออแต่เป็น
อืม เออกูก็เอาตัวไม่รอด เออ
feel แบบว่าคอยคุยกับเพื่อนคอยให้กำลังใจเพื่อนเป็นคนที่ชอบแบบแคร์คนอื่นแบบใส่ใจความรู้สึกคนอื่นค่อนข้างเยอะ
อ่า อ่า
อ่ะข้อเสียไหม
ข้อเสียเป็นคนขี้น้อยใจเพราะว่าแคร์คนอื่นมากอย่างเงี้ยจะชอบคิดมากเลยว่าเอ้ยถ้าเราจะพูดแบบนี้ทำแบบนี้ไปแล้วเพื่อนจะแบบหรือกับแฟนหรืออะไรเงี้ยแบบเป็นคนขี้คิดมากขี้น้อยใจ
เหมือนหรือหรือบางทีพูดพูดไปแล้วรู้สึกอุ๊ย
อืม
เออหรือว่าเราพูดอย่างนี้ดีดีไหมอะไรเงี้ยแล้วบางแล้วบางครั้งเราชอบเป็นคนพูดออกแนวตลกหรืออะไรเงี้ยเพื่ออยากจะให้คนอื่น
ไม่สบายใจแรงไปหรือเปล่า
relax อะไรเงี้ยแต่ว่าเอ๊ะหรือว่าเราพูดได้ไหมนะกับเพื่อน
อืม
อ่าแรงไป
อ่
คนนี้อะไรเงี้ยแรงไปหรือเปล่า
หรือเปล่านะ
า
อะไรเงี้ยก็จะเป็นขี้คิดมาก
อ่า
คิดเยอะ
ขี้น้อยใจประมาณนี้ค่ะ
เออมีข้อ
เป็นคนแบบ
แต่บางครั้งถ้าสมมติว่าโมโหก็โมโหนะอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้ให้ตัวเองโกรธหรือเสียใจนานๆอ่ะพี่ก็คือฟังเพลงอยู่กับเพื่อนขอโทรเมาส์อะไรแป๊บนึงก็คือหายแล้ว
ใจเย็นนะ เออเออเอออืม
ประมาณนี้
ไปเจอหนูได้ที่ไหนบ้าง
ของหนูเหรอปกติหนูชอบอยู่แถวเมกะบางนาเพราะว่าอาจจะช่วงใกล้บ้านบ้านหนูอยู่แถวโซนบางนา
อู้เดี๋ยวนี้ไม่เกิดบางนาเขามีผับอะไรเปิด
มีเยอะแยะ
หลายอย่าง
เต็มไป
เลย
เลยใช่
หมด
ใช่แบบ
มีเทอร่ามี
เออ
ใช่มีร้านอะไรอย่างงี้
ใช่ป่ะมีร้าน
ร้านไวน์ร้านอะไรเต็มไปหมดเลยตรงนั้น
ใช่ หนูก็อยู่แบบละแวกนั้นเดินห้างบ้างอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้แบบเพิ่งเริ่มนี่แบบลองตีกอล์ฟเริ่มชอบอยู่เผื่อถ้าอยากมีโปรคนไหนมาสอนก็ลองแกล้งๆทักมา
อ่า เ
อ
ก็ได้
ออดีเอ็มมา
่าพี่พี่พี่มีพี่มีโปรคนหนึ่งเก่งเลยแต่ว่ามีลูกหนึ่งแล้ว
อ๋อเหรอ
โอ้เลย
ใช่อาร์ตมารุตอาร์ตมารุต
อ่านว่ารุดอ๋อ
ใช่
โออาเหรอ
ชื่อ
พี่อาร์
โออาร์ต
โปรตีน
โอเค
โปรตีน
เขาร้องเพลงตอนคืนไหม
หนูไม่ได้ร้องเพลงตอนกลางคืนปกติแค่แบบร้องเพลงแค่ตอนมหาลัยกับตอนโรงเรียนปกตินี่ก็คือแบบแค่ชอบร้องเพลงเล่นๆกับเพื่อนเฉยๆ
อ่าไม่ได้
ใช่
ไม่ได้เป็น
ทำงานเป็น
ใช่ไม่ได้เป็น
อาชีพ
อาชีพ
อาชีพก็เจอได้
แต่ว่าก็นัดเจอได้ ดี เอ็ม ได้ใช่ชมไหมเนี่ยถามได้
ดีเอ็ม ได้
ดี เอ็ม ให้มันฉ่ำให้มันรู้กันเลย
ใช่ ใช่
เออ
ชื่อทุกโซเชียลเหมือนกันหมดเลยไหมครับ
ใช่ค่ะชื่อชมชิมหมดเลยค่ะทุกช่องทาง
ชมชิม
ก็ไปจีบกันได้
ขอให้เป็นผู้ชายดีๆมาแล้วกันเขาจะได้แบบมีความรักที่มันสุขสมหวังไม่ต้องมานั่งระแวงไม่ต้องไปนั่งอะไร
ค่ะ ขอบคุณร้านด้วยนะคะวันนี้ร้านสวยมาก
ครับผม
The Blooming Gallery อยู่ที่ชั้น
ครับ
แอล จี ตึกเอสทองหล่อครับ
ถ้าใครหาไม่เจอก็อยู่ที่ชั้นอะไรนะ
ชั้น แอล จี
อยู่ชั้น แอล จี บี ที คิว นะครับลอง search ดูนะครับไม่ยากนะครับเป็นชั้นที่หลากหลายเรื่องทางเพศนะครับตรงนี้
เออจริงๆตอนกลางคืนเขามีวงมีวายมีอะไรอย่างงี้ด้วยนะอ่า
อ่า
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
<laughs> จีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นค่ะ
เออให้มันฉ่ำให้มันรู้